สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ สลัดได สมุนไพรไทย ไม้มงคล ขับไล่ผี ถ้าไม่รู้สิ่งนี้ห้ามปลูก นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นสลัดได สลัดได หรือกะลำพัก เคี้ยแหลม หงอนงู ทูดุเกละ หัวย่านเหล่อ ป้าหวังเปียน สลัดไดป่า ต้นสลัดไดนะคะ ถือเป็นพันไม้ที่พบในที่แห้งแล้งทั่วไป มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศแถบอินเดีย และเขตของทวีปเอเชียค่ะ เป็นไม้พุ่มอายุยืนหลายปี ทุกส่วนอวบน้ำ และมีน้ำยางสีขาวขุ่น แต่กระบองเพชรไม่มีน้ำยางนะคะ ลำต้นสีเขียวเป็นแหลมตั้งตรง มีหนามไม่ค่อยมีใบ ลักษณะจะคล้ายๆกับกระบองเพชรค่ะ แต่ไม่ใช่กระบองเพชร มีลายสีขาวที่กึ่งกลางของทุกด้าน เมื่อมีอายุมากขึ้นจะมีสีน้ำตาล หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ดอกของสลัดไดนะคะ จะมีขนาดเล็ก สีเหลือง หรือเหลืองอมเขียว ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางดอกไม่ถึง1เซนติเมตรค่ะ คล้ายดอกไม้ชั้นเดียว แต่ว่าส่วนที่เห็นนะคะ ที่เป็นกลีบๆนั้น คือใบประดับค่ะ และเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับหูใบเป็นหนาม ขณะที่ดอกกระบองเพชรมีขนาดใหญ่กว่ามาก และมีกลีบดอกจำนวนมากเรียงซ้อนกัน ความเชื่อและประโยชน์ของต้นสลัดไดค่ะ สลัดไดนั้นนะคะ ถือเป็นต้นไม้มงคล และต้นไม้ไม่มงคล ไม่ควรปลูกในบ้านค่ะ ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ ในที่นี้แอดมินจะขอเล่าถึง 1 นะคะ ความเชื่อ เชื่อว่าต้นสลัดไดนั้นเป็นต้นไม้มงคลก่อนค่ะเพราะว่ามีความเชื่อว่านะคะ หากบ้านใดปลูกไว้หน้าบ้าน จะช่วยให้ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรือง และสามารถช่วยป้องกันพูดผีปีศาจได้ค่ะ ซึ่งคนไทยสมัยโบราณนั้นนะคะ นิยมปลูกเป็นแนวรั้วบ้าน เพราะลำต้นสลัดไดนั้นนะคะ เป็นแท่งสามเหลี่ยม หรือสี่เหลี่ยม มีสันเป็นแนวตรง มีใบเล็กๆ ซึ่งบางครั้งก็มักจะหลุดร่วงง่ายแต่มีหนามแหลมคมค่ะ จึงนำมาปลูกเป็นรั้วบ้าน เพื่อช่วยป้องกันคนและสัตว์ และใช้ปลูกตามสวนสมุนไพรทั่วไปค่ะ 2 นะคะ ความเชื่อว่าต้นสลัดไดเป็นต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน มีความเชื่อหนึ่งของคนไทยโบราณนะคะ ที่ระบุไว้ว่าต้นสลัดไดมีผีสิงอยู่ จึงไม่นิยมนำมาปลูกใกล้บ้าน แต่จะนิยมใช้กิ่งของต้นสลัดได นำไปผูกห้อยโยงไว้ตามโรงบ่อนการพนัน เพื่อช่วยป้องกันผีนักการพนันของคนอื่นที่จะเข้ามาเล่นคาถา อีกทั้งสลัดไดนะคะ หมายถึงการสลัดโชคลาภความดีงามออกจากบ้านค่ะ ทำให้บ้านนั้นอับโชค แต่เมื่อมองอีกมุมนึงนะคะ อาจเป็นเหมือนกุศโลบายของคนสมัยก่อนค่ะ เพื่อใช้ป้องกันเด็กหรือคนในบ้าน เพราะต้นสลัดไดนั้นนะคะ มีหนามแหลมคม และที่สำคัญนะคะ น้ำยางของต้นสลัดไดมีพิษค่ะ เมื่อถูกผิวหนังจะเกิดอาการระคายเคือง และสารที่พบก็มีสารร่วมก่อมะเร็งด้วย ดังนั้นหากจะปลูกควรมีรั้วกั้น หรือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ข้อควรระวังและพิษของต้นสลัดได 1. ยางของต้นสลัดไดนั้นนะคะ เป็นน้ำยางสีขาวมีพิษ ถ้าเข้าตาจะทำให้ตาอักเสบ ตาบอดชั่วคราว และถึงขั้นตาบอดได้ค่ะ แต่ว่าถ้าถูกผิวหนังก็อาจจะทำให้ผิวหนังอักเสบ กัดผิว ทำให้แสบแดง เหมือนผิวหนังไหม้ จากนั้นก็จะเปื่อย และอาจทำให้เป็นตุ่มพองน้ำได้ค่ะ ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ 2. ยางของต้นสลัดไดนะคะ จะมีสารมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายอย่างแรง และระคายเคืองมากค่ะ จึงควรระมัดระวังในการใช้ให้มากนะคะ และต้นสลัดไดนั้นมีสารร่วมเร่งก่อมะเร็ง และเป็นตัวช่วยรักษามะเร็งในเลือดด้วยค่ะ 3. หากกินมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้ปากแสบร้อน รวมทั้งมีอาการเวียนศีรษะและอาเจียน อาจทำให้สลบ มีอาการกล้ามเนื้อกระตุก และเป็นฤทธิ์ยาถ่ายอย่างแรงค่ะ ซึ่งยางของสลัดไดนะคะ มื้อหนึ่งไม่ควรกินเกิน 130 มิลลิกรัมค่ะ 4. สตรีมีครรภ์และเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 9 ขวบ ห้ามรับประทานยาจากสมุนไพรชนิดนี้เป็นอันขาดนะคะ 5. วิธีกำจัดพิษก่อนนำมาใช้ ถ้าใช้เป็นยารับประทาน ต้องนำยาแห้งไปคั่วกับข้าวสารก่อน ให้ยาเป็นสีเหลืองจึงจะสามารถนำมาใช้ได้ 6. วิธีการแก้พิษสลัดได ถ้ายางถูกผิวหนัง ให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วใส่ยาแก้ปวด หรือให้รีบเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ และประคบบริเวณที่มีอาการด้วยน้ำเย็นจัดประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ อีกวิธีนะคะ ให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดหลายๆ ครั้ง แล้วใช้ยาสเตียรอยด์ทานะคะ แต่ว่าถ้าเข้าตาให้รีบล้างตาด้วยน้ำสะอาดหลายๆ ครั้ง และหยอดตาด้วยยาหยอดตาที่มีสเตียรอยด์แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ แต่ในกรณีที่รับประทานเข้าไปมากจนเกินไป แล้วเกิดอาการเป็นพิษดังกล่าว ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลให้น้ำเกลือทันทีค่ะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็มีข้อมูลระบุว่าถ้ารับประทานยางเข้าไป เบื้องต้นให้รีบเอาส่วนที่เหลือออกมาให้มากที่สุด โดยการรับประทานถ่านที่เป็นยาช่วยรักษาแก้ท้องร่วงนะคะ และให้รีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการล้างท้องหรือทำให้อาเจียน แล้วรักษาตามอาการต่อไปค่ะ สรรพคุณทางยาของต้นสลัดไดก่อนนำไปใช้หรือรักษาควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางยาสมุนไพรไทยและแพทย์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะอาจเป็นอันตรายต่อตัวท่านได้ไม่แนะนำให้ทำกินเองต้นสลัดไดที่แก่จัดและมีอายุ10ปีขึ้นไปจะยืนต้นตายนะคะทำให้เกิดเป็นแก่นแข็งๆข้างในเมื่อมีอายุประมาณ10ปีขึ้นไปต้นก็อาจจะตายลงแต่แก่นแข็งๆก็ยังอยู่ค่ะมีลักษณะเหมือนไม้แห้งๆสีน้ำตาลมีกลิ่นหอมและมีรสขมเรียกว่ากะลำพักซึ่งกะลำพักนี่แหละค่ะเป็นสรรพคุณที่ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจบำรุงตับและปอดเป็นยาแก้ลมแก้ไข้แก้พิษเสมหะบวมน้ำรวมทั้งสรรพคุณอื่นๆมากมายหลายชนิดค่ะแต่ว่ายางจากต้นสลัดไดนะคะก่อนนำไปใช้จะต้องทำการฆ่าฤทธิ์ก่อนโดยวิธีการฆ่าฤทธิ์ยางสลัดไดนะคะจะเรียกว่าการประสะยางสลัดไดค่ะด้วยการนำตัวยาที่จะประสะใส่ลงในถ้วยแล้วใช้น้ำต้มเดือดเทลงไปในถ้วยยานั้นกวนให้ทั่วจนน้ำเย็นและรินน้ำทิ้งไปแล้วให้เทน้ำเดือดลงในยาที่กวนนั้นอีกพร้อมกวนให้ทั่วๆโดยให้ทำอย่างนี้ประมาณ7ครั้งจนยาสุกดีแล้วจึงนำไปใช้ปรุงเป็นยาค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก medthai.com เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านต้นสลัดไดนั้นนะคะถ้าใครจะใช้สูตรดังกล่าวควรพิจารณาให้ดีเนื่องจากยางของต้นสลัดไดนั้นมีพิษเมื่อถูกผิวหนังก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองก่อนนำไปใช้หรือนำไปปลูกควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกทั้งถ้าบ้านไหนมีเด็กหรือมีสัตว์เลี้ยงต้องควรระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเช่นไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างแชร์ประสบการณ์ดีๆกันมานะคะหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์อยากดูคลิปใหม่ๆก่อนใครแน่ๆกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ